ต่อไป อี พี ที่สามนะคะ บทสวดที่สิบสองถึงบทสวดที่สิบหกค่ะ พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตาวะมะลังสวาหนัง จตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาราสภา ไตหังจะลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกายา สัพเพปริทิตาไมหัง สุมันทตาสุมันทะเกเตมนุสตา สีเสปติทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสัมภคุณากโล หัทเยมนุ มะมิอหัทเยมะอนุลุเสโทสาลีปุตโตจัทคิเน โกนทัญโยปิปิทิคาทัพมิง โมคคลนาโนจาวามะเก ทักขิเนสวานเกไมหัง อาสูงอานันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโมอภิ อภิสูงวามะโสตะเก เกสโตปักขิพามิสุริโยปะวะพะพะโล นิสนิโนสิริปันโนโสภิตาโสภิโตมุติงมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมหาเหสิงจิตตวาทโก โสไมหังวตาเนนิจังปดิฏฐาสิคุณาโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปะอุปาลีนันจะสีวลี เถระปัญจะอิเมชิตาตา นาลาเซ นาลาเกทีละกามะมะ เยตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโนชิโนรสา ชะลันตาสีตะเตเชนะ อังคุมังเคสุสันนิปติตา รัตนังปุโตอาสิ ทักขิเน เมตาสุตะลัง ทะชักกังปัญจิสิงโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ทันทโมระปริตัญจะ อาคานาคิยสุตตกัง อากาเสชตานังกาสิ เสลาปกาลสันทิตา ชินานาวะสังยุตา ตัปเปปากาล สังตกา วาตาปิตาทีสันตาทาตา พาหิรันทัตตุปัทวา อเสวาวิมานังยันตุยันตุ อนัตตชินาเตชะสา วาสโนเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญจละมัทธมหิง วิหรันตะมหิงสติสเต อิสิทธาปาเลนตุมังสัพพทา ตามหาปุณสาสภา อิเจวามันโตสุ คุตโตสุ รักโข ชินานุภาเวนะชิตตปัทโว สัมมานุภาเวนะชิตาสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตโตสังตะลายโย สัตถิธรรมะ สัทธัมมานุภาวะปะริโต จะรามิชินะปัญชลิเตลิ บทสวดบทที่สิบสามค่ะ บทสวดพหุงมะพหุงมหากาพหุงสหมะพิมมิตัสสะสาวุตานัง คีเลเมฆะลังอุทิปาโคลสะเสนานมะลัง ทานาทิธัมมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเต ชยมังคลานิ มาลาดิเลกมะมะกะภิกขุ ชิมิตะสัพพะ ลาโลติง โมลัมปะนาคาวากากะกัมมะกะมาหัตถาทะยักขัง อันตีสูทตาวิตาวิชนาปุริสันโต เตเชสสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาคาคิลิงอัชยะวลังอติมันทภูตังทาวัสสิกะสมานิยสุทารุณนันตังสุตัมพุสุ เสเกวิธินาชิตวามุนินโทอัปเตชาภควันตุเตชยมังคลานิอุคิตาลักขะธมิสหัตถะสุทารุณมันตังทาวันตาติโยชนะปะทักขุมาลิวัลละวันวันตังอิพิสังขะตะโมชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตภวมังคลานิ กันทวากัจจะมุสสะสะวิ วะคัมพินิยาจิจายะทุกขะภิกขเวจานังชนกาวูปสเมตุเตสัต ไตนะโสมาชิกา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเต ชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกาวะกลุนวาทาโลปิโยปิยามาตังอติตัถาภูตัง ปัญญาปทีป ปะชาลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเม ชยมังคลานิ นันโทปะนัตถภูชตังวิพุตังมหิติง ปุเชนะเพระภุเชนะ เชเคนะปะทมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเต ชยมังคลานิ ทุกขหะทิติชาเคนะสุทัจจะหัตถังลัมมังวิชุติมิมัชชิกากาภิกานัง ยาคะยานาคะเนวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินาทิเนสรเตมยันติ หิวานะเนกะวิธิยานิ จุนปัญจะทาบาทิ โมขังดุขังอธิ คะเมยะนะโลสปัญญา มหา การุณานาโทหิตายะสัพพนียะมุเลปัสสาลีสามิสัมปันโตสัมพุโตมิทานัง เอนังปัจจวัชเชนะโหนติเตชะยะมังคลังละฉันโตโพธิยามุลเลสัตกตนังนัตถิวัตโน เอวังวังวิชโยโหหิยะสันตุชยมังคะเล อัปปาราชิตะปังลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัมภพุทธานังอัปคัปปันโตปะโมทติ สุนัขขันตังสุมังคลังสุปาตาตังหุสุหุจิตตัง สุขโนสะมุหุโตจะตุยิจังลัมมจาริสุ ปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปะทักขินาปะทักขินานิกันวานะปะ ทัสเสเตปะทา ชิเนภวันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธีโสนทีภวันตุเตสะภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสาธาโสนทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสาธิสาธาโสนทีภวันตุเต บทสวดบทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตา โสทิงกะเลนเตชะวิหารมันทะเล สุเถราจะมัทธานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิ อุปสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปปานาภูตาสุขานิตาภวันตุเต ชาลาพุทธาเตปิ เยปิจะอัฏฐสัมภลา สังเสทชาตาอัฏฐโวปาปติกา นิกากังธรรมวลังปะทิจะเต สัพเพปิทุกขสะกะโลนตุสังขยัง ธาตุจีลังสตังธัมโม ธัมมัทธาลาจะปุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ หัพเหลักขตุสังธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุณเนยยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเน ธัมมาทานังปเวจันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิกายสัตนัง สมิท ยังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัราชัง นัจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทสวดที่ห้า บทสวด เทวอุยโยชนะคาถา บทส่งเทวดา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิยานิโน เอตาวตาจะอัปเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัมเพ เทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปันติสิทธิยา ทานังพะทันตุสัทธายะ สีลัง สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวะภาวนาภิลาโตโหนตุ คันฉันตุเทว ตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกาในจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส บทสวดบทที่สิบหกนะคะ บทสวดสุมนสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสนทีโหนตุนิรันตลัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสนทีโหนตุนิรันตลัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสนทีโหนตุนิรันตลัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอให้ความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาสา อนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญสาธุ จบแล้วนะคะ